สวัสดีค่ะ พบกับมาดามณัชทางช่องซิเกิลทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำครึ่งปีแรกของปีพุทธศักราช 2565 เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน เรามาถึงชาวราศีมิถุนแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 15 มิถุนาถึง 15 กรกฎาคมมาดูนะคะว่าในช่วงครึ่งปีแรกชาวราศีมิถุน ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภจะมีไหมศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยจะมีหรือเปล่าก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ชาวราศีมิถุนในช่วงครึ่งปีแรก ชีวิต ตัวตนของคุณในช่วงครึ่งปีแรกจะเป็นอย่างไรได้ 61 นะคะ ตัวตนของชาวราศีมิถุนได้ 61 เพราะฉะนั้นเป็นช่วงของการที่เรียกว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ ดังนั้นน่ะการที่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองแต่ว่าบอกได้เลยว่าเป็นช่วงของการที่ต้องเหนื่อยหนักเลยนะ เหนื่อยหนักสู้กับปัญหาหรืองานที่อาจที่จะมีปัญหาหรืองานท้าทายหรืองานยากงานลำบากนะคะ งานที่ท้าทายความสามารถและเป็นความสามารถเฉพาะตัวด้วย แต่เป็นการที่เรียกว่าถึงแม้จะเป็นงานท้าทายแต่คุณเป็นคนที่สามารถข้ามผ่านและทำได้สำเร็จนะคะ ดังนั้นน่ะ ถ้างานของคุณเจองานยากงานลำบาก นั่นหมายถึงว่าเจ้านายเขากำลังมองเห็นความสามารถของคุณอยู่ ดังนั้นชาวราศีพฤษภเองจึงมีคนส่งเสริมสนับสนุนคุณอยู่อย่างลับๆนะคะ เพราะฉะนั้นว่าถ้ายิ่งใครที่ยิ่งขยันยิ่งกระตือรือร้นคุณยิ่งได้ มาดูถึงเรื่องรายได้กันดีกว่านะคะ รายได้ชาวราศีพฤษภในช่วง 3 เดือนแรกตั้งแต่มกราถึงมีนาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นัก รายได้ยังน้อยอยู่นะคะ อาจที่จะมีปัญหาติดขัดชักหน้าไม่ถึงหลัง แต่หลังจากเดือนมีนาไปแล้วตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนาใน 3 เดือนสุดท้ายของ ในรอบครึ่งปีนะคะ ก็รายได้เริ่มเข้ามาเป็นกอบเป็นกำรายได้มาจากความเชื่อถือความศรัทธาในตัวคุณ เพราะฉะนั้นมีรายได้เข้ามาแบบฟลุกๆแล้วก็เป็นกอบเป็นกำแล้วก็สามารถที่จะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเกิดขึ้นได้นะคะ ต้องให้หลังมีนาไปก่อนนะในช่วงเขาเรียกว่า ช่วงต้นปัก3 เดือนแรกอาจที่จะดูฝืดๆดูอืดๆไปสักนิดนึงหรืออาจที่จะมีรายได้เข้ามาจากการที่เรียกว่าเราลงทุนทำธุรกิจหรือทำอะไรแปลกๆใหม่ๆอาจจะเป็นการเริ่มต้นลงทุน แล้วมันยังไม่เห็นผลนะคะมันจะไปเห็นผลเอาในตอน3 เดือนหลังนะทีนี้มาดูถึงรายจ่ายกันบ้างรายจ่ายยังคงมีเยอะอยู่เลยนะเป็นรายจ่ายที่เรียกว่า มาจากการที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นรายจ่ายที่เป็นรายจ่ายหลักที่เป็นรายจ่ายประจำแต่มันมาจากสาเหตุมาจากการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอาจจะเป็นการติดนิสัยจากการที่เรียกว่าเราเคยมีรายได้ที่ดีแล้วใช้จนเคยตัวเพราะฉะนั้นในช่วง3เดือนแรกอาจจะทำให้เราเดือดร้อนได้นะพอ3เดือนหลังเนี่ยคุณอาจที่จะบีบตัวเองได้มันก็เลยจะทำให้รายจ่ายลดลงได้นะคะ มาดูว่าชาวราศีมิถุนถ้าเกิดมีความเดือดร้อนนะคะ แล้วจะไปพึ่งพาใครได้บ้างพึ่งพาญาติพี่น้องได้ไหมญาติพี่น้องพอที่จะพึ่งพาได้แต่ไม่มากนักนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าพอที่จะพึ่งพาได้แต่ไม่มากนักทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ล่ะเราจะไปพึ่งพาคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมคุณแม่พึ่งได้นะคุณแม่ก็พึ่งได้คุณพ่อพึ่งได้ไหมคุณพ่อพึ่งได้แต่เพียงแต่ว่าเวลาพึ่งท่านแล้วเนี่ยอาจที่จะต้องมีเหตุผลนะเพราะท่านเองเป็นคนที่เครียดง่ายพอเวลาใครมาพูดเรื่องเงินด้วยท่านอาจจะเครียดแต่ถามว่าให้พึ่งไหมให้พึ่งได้อยู่นะคะแต่ว่า เหมือนกับว่าเป็นคนค่อนข้างขี้เหนียวนะหรือเขาเป็นคนที่หาเงินมาด้วยความยากลำบาก ดังนั้นเวลาที่ใครมาพูดเรื่องเงินต่อให้เป็นลูกก็เหอะ ก็อาจที่จะ เครียดก่อนแต่ถามว่าให้ไหมให้นะไม่ใช่ไม่ให้นะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่อง สำหรับใครที่คิดจะลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนในช่วงครึ่งปีแรกเนี้ย จะเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับชาวราศีมิถุนถ้าคิดจะลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนก็ดูสัญญาให้ดีๆนะการเซ็นเอกสารสัญญาการที่จะลงทุนร่วมหุ้นกันถ้าคุณสัญญาปากเปล่าบอกได้เลยนะว่ามันจะมีการตุกติกเกิดขึ้นในวันข้างหน้า เพราะว่าการทำธุรกิจลงทุนร่วมหุ้นกับใครก็ตามคุณอย่าใช้สัญญาใจนะ เมื่อเวลาธุรกิจมันดีขึ้นแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าตัวเงินมันเริ่มเยอะปุ๊บเนี่ยปัญหามันจะตามมาแต่ถ้าเกิดว่า ทางที่ดีแล้วให้คุณเนี่ยเซ็นสัญญาอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรไม่ต้องใช้คำว่าเกรงใจถ้าเกรงใจเมื่อไหร่บอกได้เลยว่าคุณจะมีปัญหาตามมาในภายหลังนะคะแต่สำหรับใครที่คิดว่าไม่เอาอะลงทุนร่วมหุ้นกับคนอื่นแล้วปัญหาเยอะเดี๋ยวเพื่อนก็จะกลายเป็นศัตรูกันไปเปล่าๆฉันชอบเล่นหุ้นถ้าเล่นหุ้นจะเป็นยังไงหุ้นในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีมิถุนนะเป็นดวงที่ดีมากสำหรับการเล่นหุ้นไม่ว่าคุณจะหยิบจับหุ้นตัวไหนก็ตามทำเงินให้คุณนะคะไม่ว่าคุณจะเล่นหุ้นระยะสั้นหุ้นระยะยาวคุณเล่นได้หมดเลยเพราะฉะนั้นน่ะมีโบรกเกอร์ซะหน่อยคอยสะกิดคุณว่าขายได้แล้วขายได้แล้ว ได้กำไรประมาณนี้โอเคแล้วคุณเล่นไปเลยนะคะแต่มีโบรกเกอร์คอยดูแลหน่อยก็จะดีนะทีนี้มาดูถึงเรื่องสำหรับคนที่ทำงานประจำอยากรู้ว่าจุดอ่อนของตัวเราหรือว่าอุปสรรคในการทำงานของเราคืออะไร เขาบอกว่าอุปสรรคในการทำงานของตัวคุณคุณเป็นคนค่อนข้างมีโลกส่วนตัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยคนเขาจะมองว่าคุณเป็นคนค่อนข้างหยิ่งนะหรือว่ามีกฎมีระเบียบเยอะเกินไปบางทีอาจจะวางกฎระเบียบมากเกินไปจนบางทีคนหมั่นไส้แต่ถามว่าคนเขาก็รักคุณไหมเขาก็รักในความมีน้ำใจของคุณนะบางครั้งเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่รู้ถ้าใครที่เข้ากับคุณได้ต้องพูดคำว่าใครที่เข้ากับคุณได้หรือใครที่เป็นคนที่คุณรักเนี่ยบอกได้เลยว่าเขาก็จะมองว่าคุณเป็นคนดีนะคะคุณเป็นคนมีน้ำใจคุณชอบช่วยเหลือแต่ใครที่เข้าไม่ถึงคุณเขาจะมองว่าคุณเป็นคนค่อนข้างหยิ่งมีโลกส่วนตัวสูงเกินไปเข้าถึงยากหรือมีกฎมีระเบียบกับคนนู้นคนนี้มากเกินไปนะคะมันก็เลยเป็นจุดแค่เพียงจริงๆแล้วมันเป็นแค่เพียงจุดเล็กๆสำหรับชาวราศีมิถุนไม่ได้จุดใหญ่โตเลยนะทีนี้มาดูว่าแล้วเพื่อนร่วมงานจริงๆแล้วอ่ะเขาคิดยังไงกับเราเพื่อนร่วมงานในที่นี้ศัตรูของคุณเนี่ยคือเพื่อนที่เป็นเพศเดียวกันนะคะอาจที่จะคอยขัดแข้งขัดขาแต่ถ้าเป็นเพื่อนที่ต่างเพศ ก็จะ ถ้าถามว่าจะไปกันได้ด้วยดีไหมมันไปด้วยกันได้ดีแค่เพียงช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีมิถุนเหมือนคุณมีความโดดเด่นอยู่ในตัวนะความโดดเด่นในตัวของคุณจึงทำให้เพื่อนฝูงดีกับคุณแค่เพียงระยะแรกๆเท่านั้นน่ะ พอคบไปแล้วเนี่ยเขาเห็นว่าเราโดดเด่นเกินหน้าเนี่ยอาจจะทำให้เขาเกิดความหมั่นไส้เราได้นะหรืออาจที่จะมีปัญหากับเราได้นะแต่เป็นปัญหาที่เรียกว่าเขาไม่ได้ชนกับเรา เขาไม่ได้ชนกับเราแต่เพียงแต่เขาอาจที่จะ ไม่อยากยุ่งกับเรา หรืออาจที่จะทำตัวเฉยๆหรือจะทำตัวมีปัญหากับเรานั่นแหละแต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นกล้าชนกับเราเพราะเขาอาจจะมองว่าเรามี backup ดีนะคะในที่นี้ทีนี้สำหรับชาวราศีมิถุนเจ้านายมองว่าคุณเป็นคนยังไงหรือเจ้านายของคุณเป็นคนแบบไหนเจ้านายของคุณน่ะเขาเป็นคนที่รักใครรักจริงรักแรงเกลียดแรงดังนั้นน่ะถ้าเกิดว่าคุณทำให้เขารักเนี่ยเขาส่งเสริมผลักดันคุณนะคะ ให้ก้าวหน้าแต่เป็นไปตามขั้นตอนนะไม่ได้ก้าวกระโดดเพราะว่าถ้าเขาส่งเสริมสนับสนุนเนี่ยจะส่งเสริมสนับสนุนแบบลับๆแต่ถ้าคุณไม่มีความสามารถอะไรที่โดดเด่นไม่มีความไม่กระตือรือร้นเขาไม่ส่งเสริมคุณนะดังนั้นเนี่ยทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าเขาจะส่งเสริมคุณส่งเสริมจากความสามารถเฉพาะตัวของคุณแล้ว เจ้านายของคุณหรือหัวหน้างานของคุณเนี่ยเขาเป็นคนขยันเขาเป็นคนกระตือรือร้นเขาเป็นคนค่อนข้างจะ จู้จี้จุกจิกเจ้าระเบียบสักนิดนึงถ้าคุณเป็นไปได้อย่างที่เขาต้องการเนี่ยเขาส่งเสริมผลักดันคุณให้คุณน่ะก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วได้เลยทีเดียวนะคะแต่เป็นการก้าวหน้าที่ตามขั้นตอนตามกฎระเบียบของเขาเพื่อให้คนว่าเขาไม่ได้นะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องความรักของชาวราศีมิถุนกันบ้างสำหรับคนโสดก่อนนะคนโสดถามว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาไหมมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาแต่บอกได้เลยชาวราศีมิถุนค่อนข้างมีคู่ยากนะเพราะว่าคุณอาจที่จะตั้งกฎเกณฑ์หรืออาจที่จะ วางสเปคของคนที่จะเข้ามาเนี่ยสูงเกินไปสักนิดหนึ่งดังนั้นเวลาที่มีคนเข้ามาแล้วเนี่ย มันจึงไม่มีใครถูกใจคุณ คุณจะหาคนที่ perfect ไปซะหมดทุกอย่าง อย่างเช่นว่าต้องมีความรู้ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีวุฒิภาวะที่เท่าเทียมกันคุณถึงจะเลือกถ้าด้อยกว่าแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าไม่เอามันไม่เชิดชูหน้าตานะคะเพราะฉะนั้นนะชาวราศีมิถุนจึงทำให้คุณมีคู่ยากแต่ถ้าเกิดว่าใครที่คิดจะมีคู่ก็อาจจะเจอคนที่มีฐานะเท่าเทียมกันหรือมีฐานะที่ดีกว่าส่งเสริมสนับสนุนคุณได้นะคะแต่คนที่เข้ามาค่อนข้างอีโก้สูงนะเป็นคนที่มีภาวะของความเป็นผู้นำดังนั้นเขาอาจที่จะไม่ฟังคำสั่งของคุณนะ คุณจะต้องเป็นฝ่ายฟังคำสั่งของเขาถ้าคุณสามารถที่ดูแลเอาใจใส่เขาได้อย่างใกล้ชิดแล้วฟังคำสั่งของเขาได้ยอมหยวนหยวนยอมยอมเขาบอกได้เลยว่าคุณพบกับความสุขสบายอย่างเดียวนะคะทีนี้สำหรับชาวราศีมิถุนสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วหรืออยู่กินด้วยกันแล้วนะคะในช่วงนี้ของการที่เรียกว่า ช่วงนี้อาจที่จะมีปัญหากันบ้างก็เพียงแค่เพียงเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นการที่เรียกอยู่ด้วยกันมานานนะคะมันก็เหมือนลิ้นกับฟันแต่ก็เป็นการที่เรียกว่า ลิ้นกับฟันหรือปัญหาที่เกิดขึ้นจากการที่สะสมเอาไว้นะคะบางทีอาจจะแบบอึดอัดบางสิ่งบางอย่างในความเป็นตัวของคุณแล้วไม่กล้าพูดแล้วระวังการระเบิดอารมณ์นะคะอาจที่จะคู่ครองอาจที่จะเก็บงำสิ่งที่ไม่พึงพอใจไว้นานละ พอระเบิดอารมณ์มาทีมันอาจจะระเบิดอารมณ์มาอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องการที่กับคู่ครองด้วยนะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะใครที่รู้ตัวว่ามีปัญหาหรือว่ามีเรื่องค้างคาใจกันอยู่เคลียร์กันเลยนะคะมันจะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรก็ยังรักกันดีอยู่เพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยอาจจะรู้สึกอึดอัดใจหรืออาจจะมีเรื่องน้อยอกน้อยใจกันอยู่เนาะทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพของชาวราศีมิถุนกันบ้างนะคะสุขภาพ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่อง การเป็นออฟฟิศซินโดรมนะชาวราศีมิถุนใครที่นั่งทำงานนานๆแล้วไม่ค่อยได้ลุกขึ้นขยับเขยื้อน แขนบ่าไหล่เอวหลังสะโพกต้นขากำลังมีปัญหาเกิดขึ้นระวังการเป็นออฟฟิศซินโดรมมันรักษายากนะเพราะว่ามาดามเป็นแล้วมันไม่หายง่ายๆเพราะว่าที่มันเป็นแล้วมันไม่หายง่ายๆเนื่องจากว่าเรายังจะต้องนั่งอยู่ท่าเดิมๆหรือพฤติกรรมของเรายังคงเป็นแบบเดิมๆเพราะฉะนั้นพอมันเป็นแล้วมันจึงทำให้เรารักษายากหรือว่าหายยากอีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังสำหรับชาวราศีมิถุนใครที่ชอบกั้นปัสสาวะนะระวังการเป็นกระเพาะปัสสาวะเรื้อรังนะคะ ส่งผลมาให้ทำเป็นระวังว่ามันอาจที่จะกลายเป็นว่าเรื้อรังแบบรักษาไม่หายเลยด้วยนะคะ อีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังก็คือช่วงหัวเข่านะชาวราศีมิถุนใครที่50อัพแล้วมีปัญหาเรื่องข้อเข่าอักเสบเกิดขึ้นได้นะคะระวังเกี่ยวกับเรื่องกระดูกด้วยเนาะแล้วก็ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงหรือเป็นตะคริวที่น่องนะคะก็เรียกว่าอุบัติเหตุไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนก็สบายใจได้เรื่องอุบัติเหตุไม่มีเรื่องคดีความก็ไม่มีนะคะมาดูถึงเรื่อง ใครที่วัยรุ่นวัยเรียนอยากรู้ว่า ในช่วงปีการศึกษาใหม่เนี้ยสำหรับใครที่จะเข้ามหาลัยมีเกณฑ์ที่จะได้คณะที่ มหาลัยในฝันหรือคณะที่ชอบไหมมหาลัยในฝันหรือคณะที่ชอบมีเกณฑ์ของการที่จะได้นะได้มหาลัยในฝันคณะที่ชอบแต่ว่าได้แบบเรียกว่าฉิวเฉียดมากนะคะไม่ใช่ได้แบบว่าเอ้ยคะแนนเราลอยลำได้แบบฉิวเฉียดนะแต่ก็ได้อยู่นะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่อง สังคมมองเราว่าเราเป็นคนยังไงเขามองว่าคุณเป็นคนค่อนข้างใจร้อนมากนะชาวราศีมิถุนนะคะคนรอบๆตัวคุณเขามองว่าคุณน่ะบางทีก็มีโลกส่วนตัวสูงแล้วบางทีถ้าโมโหปุ๊บเนี่ยคุณไม่ยอมคนคุณเป็นคนที่ค่อนข้างอีโก้สูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ถ้ายิ่งไม่ผิดนะยิ่งหัวชนฝาเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นลดความร้อนลงสักนิดนึงก็จะดีเขามองว่าคุณเป็นคนค่อนข้างใจร้อนมากเลยทีเดียวแต่ถ้าถามถึงเรื่องธุรกิจนะคะธุรกิจสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะอยากจะรู้ว่าธุรกิจในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจะไปได้สวยไหมจะเป็นยังไงจะดีกว่าปีที่แล้วไหมนะคะ ธุรกิจของคุณยังมีปัญหาอยู่บ้างนะแต่คุณสามารถแก้ไขและข้ามผ่านไปได้ด้วยดีมีโอกาสที่จะเติบโตได้ในช่วง3เดือนหลัง3เดือนแรกเนี่ยมันต้องฝ่าฟันกับเขาเรียกว่าฝ่าฟันกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นทีนี้มาดูถึงเรื่องโชคลาภมีเกณฑ์มีโชคลาภนะสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็มีโอกาสแต่อย่าโลภมากเกินไปมาดูเรื่องศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยมีศัตรูเปิดเผยนะศัตรูเปิดเผย คอยจ้องที่จะทำลายคุณอยู่นะเพราะฉะนั้นน่ะอย่าเปิดช่องโหว่ให้เขาทำร้ายเราได้นะคะศัตรูลับๆก็มีนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังทั้งศัตรูลับๆและศัตรูเปิดเผยนะสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะจบคำพยากรณ์แล้วค่ะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นด้วยนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามค่ะสวัสดีค่ะ